คนที่หงุดหงิดง่ายแปลว่าจิตเนี่ยเกิด โทสะเนี่ยเมตตาไม่ค่อยเกิด เราไม่ทำความรักความปรารถนาดีให้เกิดขึ้นกับการที่เรามองหมู่สัตว์ทั้งหลายเป็นต้นแล้วเนี่ย หรือเราขาดขันติ สังวรในการที่จะไปเจอความหนาวเจอความร้อน เจอความวิปริตผันแปรเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ไม่มีตัวขันติสังวรเป็นพื้นฐานเอาไว้จะเป็นคนที่หงุดหงิดวูบวาบต่ออารมณ์ต่างๆได้ง่าย ขัดเคืองได้ง่าย เป็นคนที่คิดว่าต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ไม่ได้มนสิการบอกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันผันแปรเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แม้เจอสถานการณ์ใดๆทั้งหลายเราจะไม่ให้ใจของเราเนี่ยสะเทือนสะท้านหวั่นไหวเราจะไม่ให้ความขัดเคืองเกิดขึ้นหรือกำหนัดหรือขัดเคืองเกิดขึ้นถ้าตั้งเจตนาไว้ด้วยอย่างเงี้ยมันจะช่วยกระตุ้นเตือนได้ในการที่จะละไอ้ตัวปฏิฆะได้ง่าย ปฏิฆะมันทำลายศีลด้วย เป็นเหมือนคนเป็นโรคมันป่วยทางใจตลอดเวลาโทมนัสตลอดเครียดตลอดหงุดหงิดตลอด และมันจะตามมาด้วยนะ ไอ้พวกโทสะง่ายๆพยาบาทง่ายๆก็เป็นคนตะหนีด้วยเป็นคนริษยาด้วยเป็นคนขี้รำคาญด้วยเนี่ยมันครบชุดเลยนะครบเซตเลยนะสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาเนี่ยบางคนเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ก็ปล่อยให้ใจมันเกิดขึ้นอย่างนี้ตลอดเวลาเลย ฉะนั้นตรงนี้ต้องละนิวรณ์คือพยาบาทให้ได้